เฮ้ย คุณคิดว่าพวกนี้จะต้องอยู่แบบนี้ต่อไปหรือเปล่า
ทลายเปรตชุมทาง สุดเฮียน เรื่องราวโคตรสุดหลอนมากมายที่ถูกถักทอตามกาลเวลา ศพแล้วศพเล่ากับเหตุการณ์สะเทือนขวัญต่างๆความรกร้างเริ่มกลืนกินตามมาด้วยหายนะของผู้มาเยือนแบบหลากหลายที่มีเจตนาไม่ดีและไม่มีใครในชุมชนชอบต่างเข้ามาเพื่อทิ้งและฝังในบางสิ่งที่ตนเอาไม่อยู่ที่ผู้คนไม่ต้องการแล้วยังมากมายไม่จบสิ้นจนทำให้บรรยากาศนั้นสุดหลอนคูณทวีหลายคนต้องกลัวหนีและไม่ขอผ่านเพราะความหวาดกลัวกับบรรยากาศที่โคตรสุดวังเวงจนตามมาด้วยเรื่องราวอีกมากมายที่เกี่ยวข้องกับผีสางอันหลากหลายรูปแบบต่างๆที่น่ากลัวในเวลายามรัตติกาลบางสิ่งหากผิดที่ผิดทางผลลัพธ์นั้นอาจก่อให้เกิดความหวาดกลัวและเสียหายแบบที่ผู้กระทำไม่ขอรับผิดชอบกับผลเสียที่จะตามมาส่วนคนที่ผ่านและอาศัยกลับต้องทนทุกข์กับหายนะที่ตนไม่ได้ก่อจนหล่อหลอมกลายเป็นอาถรรพ์สุดเฮี้ยนมันเนิ่นนานที่ไม่มีผู้ใดอยากแตะต้อง คำถามมีอยู่ว่า 1. ควรจะกล้ำกลืนและก็ฝืนทนกับผลที่ตนไม่ได้ก่อจากเหล่าคนที่มีเจตนาไม่ดีบนพื้นที่ที่มีเจ้าของครอบครองกรรมสิทธิ์หรือ 2. อาสาลุกขึ้นทำในบางสิ่งที่จะส่งผลตามมาในเชิงบวกมากมายกับผองเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน คุณคือผู้ตัดสิน สมาธิร่วมหมื่นชั่วโมงของข้าพเจ้าจะไม่ขอถอยแม้ครึ่งก้าวให้กับอาถรรพ์ใดๆก็ตามที่สร้างความหวาดกลัวให้กับมนุษย์
เป็นยังไงบ้างครับพี่อดีตนี่มันอะไรยังไงเอ่ย
ส่วนมากเขาจะมีการทำพิธีครับแล้วก็เอาสารมาทิ้งสารแบบเขาเอามาทิ้งสารพังๆตรงเนี้ยครับ
โอ้โห น่ากลัวไหมครับ
ที่บางคนก็เชื่อว่าที่เอาสารมาทิ้งอย่างเงี้ยมันจะทำให้พวกสัมภเวสีก็ผีต่างๆเข้ามาอาศัยอยู่
แล้วก็พบเจอเขาพบเจอ
อืม
พบเจอกันครับ
อื
อันนี้เลยไม่อยากมีคนผ่านไปมาเจอ
ม คือมีคุณลุงคุณป้าก็คือเจอก็ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับถ้าจะเจอทุกคนก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับผมแต่ก็คือมีคนเจอบ้างเยอะเยอะคนเจอกับคนไม่เจออันไหนเยอะกว่ากันครับ
ครับ ถ้าคนในละแวกนั้นเจอเยอะ
ถ้าคนในละแวกที่เป็นคนในพื้นเพจริงๆใช่ไหมครับ
ครับถึงจะเห็นกันบ่อยเห็นกันจนชินเลยครับ
ถึงจะเห็นกันบ่อยเห็นกันจนชินเลยเหรอครับ
ส่วนตัวผมก็เคยเจอครับ
ครับ พี่ก็เคยเจอ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับเล่าให้ผมฟังหน่อย
ก็คือเป็นเงา
เป็นเงาเหรอครับ
อยู่แถวศาลอย่างเงี้ยครับ
แถวศาลแต่คุณลุงคุณป้าบอกว่าเขาชอบเอาพวกคล้ายๆกับอะไรนะ
เครื่องเส้นอะไรมาไหว้อย่างเงี้ยครับ
มาไหว้แล้วก็มีพวกกุมารมั่งมี
ใช่ครับ
มีเอาอะไรต่อมีอะไรที่มันน่ากลัวใช่ป่ะศาลผีศาลผีอะไรเต็มไปหมดเลยนะ
ใช่ครับ ขนาดเราอยู่ตรงนู้นยังมีเลยครับ
ใช่ไหมครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณลุงผู้ที่ดูแลสถานที่แห่งนี้นะครับผมที่อนุญาตให้ผมเอาช่วยทำอะไรก็ได้ที่ให้หลายๆคนนะครับแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนนี้นะครับผมก็คือลดความกลัวลงแล้วก็อะไรที่ไม่ใช่อะไรอย่างนี้ที่มองดูแล้วไม่เหมาะสมหรือไม่เหมาะที่จะดำรงแล้วก็ตั้งให้คงอยู่ณจุดนี้นะครับผมให้ผมเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นผมก็ฮะ
มี มีอีกเรื่องหนึ่ง
ว่า
ที่ทางตรงที่มีสารทิ้งอะพี่
อ่าแล้วไง
คนผ่านไปผ่านมา
อืม
จะเจอคุณยายแก่ๆพี่
โอ้โห
คุณยายแก่ๆผมยาว
คุณยาย โอ้โห
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมครับ
เรื่องจริงครับ
แต่ที่ไม่เล่านี่เพราะกลัวใช่ไหมครับ
คุณยาย
ใช่ครับ 100% ครับเรื่องจริงครับ
เรื่องคือเรื่องเนี้ยคือเขาบอกว่าเป็นคุณยายแก่ๆแล้วก็จะออกมายืนก้มหน้าแบบโยกไปโยกมาพี่
อืม นะ
ใช่
อืม
นอน
กลัวกลัวไหมครับถามจริง
กลัวครับ
กลัวเลยใช่ไหมครับ
กลัวมากเลยครับ
กลัวมากเลยใช่ป่ะโอเคงั้นแต่ก่อนอื่นเลยนะครับนะถ้าไม่มีกติกานะครับก็ไม่ใช่ God Dragon นะครับผมจะ ให้โอกาสนะครับผมอึบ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 นะครับอะไรก็ได้นะครับผมที่อยู่ในนี้อันนี้สนุกสนุกนะจะเพราะว่าเดี๋ยวต่อเดี๋ยวหลังจากเนี้ยจะเป็นอะไรที่เครียดแล้วนะครับเรามาสนุกฮากันก่อนดีกว่าครับทุกๆคนเดี๋ยวมาดูนะเมื่อกี้พี่บอกว่ามีคนมาขอหวยด้วยใช่ไหมครับนะอะไรก็ได้ นะกติกาเดิมนะครับนะ2ก้านนั่นก็คือโจทย์ของเราแล้วเดี๋ยวเรามาดูคำตอบนะครับผมไอ้3อะไรก็ได้ที่อยู่นะแถวแถวนี้ นะถ้ามึงแน่จริง ถ้าเกิดว่าตรงนี้ทุกๆคนเป็นพยานนะครับผมทุกๆคนเป็นพยานนะถ้าเกิดออกเหมือนถ้าคำตอบออกเหมือนโจทย์ผมกลับบ้านเลยผมเก็บค้อนกลับบ้านพวกมึงอะไรก็ตามนะผีวิญญาณสัมภเวสีหรือเปรตหรือยายหรืออะไรก็ได้ผมจะไม่ยุ่งนะครับแต่ถ้าไม่ตรงผมบอกคำเดียวลาบ เตรียมซื้อข้าวเหนียวรอได้เลยนะครับผมแล้วคุณล่ะครับผมอยากจะให้มันออกมาตรงหรือไม่ตรงเอาแล้วพี่ๆล่ะครับอยากให้มันออกมาตรงหรือไม่ตรง ไม่ตรง <laughs> นี่คือคำพูดของชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้จริงๆนะครับผมเอาแล้วมา สองก้านแรกนะครับคือโจทย์ของเราอสโตมาซากามายามาหนึ่งแล้วเรายังไม่ดูนะเรายังไม่ดูนะครับผม ฮึด ฮึด หล่นแล้วนะครับผม God Dragon นะครับพูดจริงทำจริงถ้าเกิดว่าคำตอบกับโจทย์ออกมาตรงกันผมกลับบ้านเลยนะครับผมอะไรพวกมึงรอดบอกได้เลยนะเพราะฉะนั้นถ้ามึงเฮี้ยนจริงมึงมานะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเฮี้ยนจริงหรือไม่แต่บอกได้คำเดียวว่าเฮี้ยนไม่จริงอย่าสิงอยู่ที่นี่นะครับผมตัวเลขที่ได้นั่นก็คือ3 2 1ชิง เห็นหรือเปล่าตึงดึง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 นี่คือโจทย์นะครับผมส่วนคำตอบตรงนี้คุณก็ตัดสินไม่ได้นะครับผมมีสิ่งเดียวที่จะตัดสินมันได้นั่นก็คือ มึงอยากจะอยู่ต่อ หรือมึงอยากจะไป มาสองแล้วไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าตรงผมกลับจริงๆนะครับตรงนี้อยากจะให้ทุกๆท่านเข้าใจแล้วก็อย่าโกรธผมนะครับผมนะแต่ถ้าไม่ตรงสัญญานะครับนะ I promise จัดหนักแน่นอนอันแรกออกมาแล้วครับทุกๆคนอันแรกคือนี่ครับผม นะกล้องอย่าให้ละนะอย่าให้ละนะเดี๋ยวหาว่าเราเปลี่ยนนะอันแรก เฮ้ย CMC ผมมี30เกือบ40ไม้นะครับตัวเลขไม่ตรงกันเลยนะครับเป็นตัวเลข3ชุดนะครับเฮียพี่ๆอยากจะให้มันออกมาตรงกับโจทย์ป่ะไม่ใช่ป่ะ <laughs> งั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่อันนี้นะครับผม3 2 1คืออะไรคืออะไรคืออะไร0โอ้โห yes เอาแล้วนะครับผมไอ้2และแล้วเมื่อกี้บอกตรงไอ้เหี้ยลุ้นจริงๆกลัวได้กลับบ้านนะครับนะ กลัวได้กลับบ้านนะครับนะอะไรก็ได้นะครับรถจะวิ่งเฉพาะตอนกลางวันนะครับตอนกลางคืนไม่มีรถวิ่งนะครับผมเต็มไปด้วยเรื่องราวและตำนานมากมายแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่นะครับผี วิญญาณ สัมภเวสีไอ้เล็กแล่มาให้กูตรวจไข้ก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวถ้ามึงเกิน 37.5 กูไม่ให้เข้านะแป๊บหนึ่งนะครับผมโอ้ยเหี้ยวุบวับวุบวับเต็มไปหมดเลยว่ะทุกคนลองนึกภาพนะครับผมนะอันนี้คือคำพูดจากชาวบ้านจริงๆนะครับที่หลายๆท่านนะครับมักจะเจอเวลาที่บางท่านเดินนะครับผมเช่นกับผมในตอนนี้บางท่านปั่นจักรยานบางท่านขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับผมบางท่านรถยนต์รถกระบะนะครับมักจะเจอกับเหมือนกับเงาที่ตัดหน้ารถนะครับแล้วก็เหมือนกับเสียงนู่นเสียงนี่อะไรเต็มไปหมดเจอยันยายบางท่านเจอเหมือนเงาที่รูปร่างสูงปีดนะครับผมอะไรวะอะไรกันแน่ เราเจอกับกระถางต้นไม้ซะแล้วนะครับผม เฮ้ย เสียงมาจากตรงจอมปลวกนะครับทุกท่าน แป๊บหนึ่งนะครับนะผมเฮ้ยสะดุดโอ้โหกูจะเท่โอ้ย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 เหี้ย โอ้ย กูจะเท่แล้วหน่อยสัตว์ ไอ้เหี้ย นึกว่าก้อนหินอะไรไม่รู้แม่งเป็นตอไม้ไอ้สัตว์เอ้ยเล่นกูแล้วเอาแล้วนะอาถรรพ์อะไรก็ได้นะครับจะผีเปรตผีกระสือผีเหี้ยอะไรกูให้หมดเลยมึงมัดรวมกันมาเลยนะ ไหน มึงออกมาเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเหมือนเงา คนปะวะ พี่ชาย พี่ชาย แต่วันนี้ชาวบ้านทุกๆคนนะครับทีมเราหมดเลยนะครับผม แม่งมืดครับทุกๆท่านนะครับผมแต่ผมมีเหตุผลที่จะไม่ใช้ไฟสว่างเพราะว่ามีบางสิ่งนะครับอาจจะกระทบถึงกับใครบางคนหรือญาติของใครบางคนนะครับณจุดนี้มันก็คือ แต่เราจะไม่จับชื่อนามสกุลของเขานะครับผม เฮ้ยสัตว์กัมบอถ้าเป็นคนนะครับผมขอโทษนะครับผมแต่ถ้าไม่ใช่คนมาเลยวิเหี้ย แป๊บหนึ่ง กูตกใจ สัตว์ แม่งเอ้ยทำกูตกใจเลย ทำกูตกใจ ทำกูตกใจ มึงมาเลยกูก็นึกว่าใครยืนใส่ชุดขาว มาเลย มา เรียบร้อยใจเลยเหี้ยเหมือนคนยืนเฮ้ยเหมือนจริงๆว่ะเมื่อกี้นะเสียงอะไรบางอย่างหายไปแล้วแล้วแต่ว่าคุณคือผู้ตัดสินว่ามันคืออะไรแต่ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ช่างภารกิจของผมวันนี้ก็คือทำทุกอย่างเพื่อให้คุณลุงคุณป้าที่อยู่ณจุดนี้สบายใจและมีความสุขและกล้าที่จะผ่านตรงนี้อีกนะครับในเวลากลางคืนนี่คือภพภูมิของมนุษย์นะครับผีทุกตัวไม่มีสิทธิ์สะเอะนะครับผมไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ช่างไหนมึงมาเลยอะไรมึงเอ้ยเดี๋ยวก่อนผมเคยเป็นคนที่กลัวผีที่สุดในโลกมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมเข้าใจดีว่าความรู้สึกของคนที่กลัวผีนั้นมันเจ็บปวดที่สุดในจักรวาล นะมาอาถรรพ์อะไรก็ได้ ถ้ามึงแน่จริงคุยกับไอ้สองกูเปล่า คือณจุดนี้นะครับนะใครที่ฟังผมเล่าเรื่องไปแล้วนะครับนะคือบางคนเนี่ยเขาผ่านไปผ่านมาตอนกลางคืนและเขาก็เจอเหมือนเสียงแปลกๆที่มาแบบหลายแบบแต่บริเวณนี้นะครับนะคือน่าจะไม่มีบ้านคนอยู่นะครับผมนะแป๊บหนึ่งมีคนไหมครับ เชี่ย ไอสัตว์ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับผมแป๊บหนึ่ง ฮะ แป๊บหนึ่งครับ ไหนโอ้ yes yes สิ่งเหล่านี้ใช่ไหมที่ทำให้ผู้คนต้องกลัวโอ้โหโคตรมีความสุขเลย โคตรมีความสุขเลยครับใครเอามึงมาไว้ เฮ้ย เยอะมากๆเลยครับ ทุกๆคนครับผมพูดด้วยความสัตย์จริงนะครับผมว่าถ้าเป็นคุณนะครับและต้องผ่านเส้นนี้ในเวลากลางคืนนะครับผมลำพังคุณจะ รู้สึกยังไงชมครับ ทุกๆท่านรู้ไหมครับว่าในดงพงไพรที่คุณเห็นนี้ข้างในเต็มไปหมดเลยมีทุกอย่างครับใครกันหนอที่ใจร้ายทำได้อย่างนี้คำถามของผมมีเพียงแค่ข้อเดียวคุณคิดว่าการกระทำของผมอุกอาจและหยาบคายหรือไม่และสิ่งเหล่านี้ควรจะตั้งอยู่แบบนี้ตลอดชั่วนิจนิรันดร์คนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนั่นคือมนุษย์อย่างเราๆแต่ไอ้พวกนี้นะครับไอ้พวกนี้ แม่งชิว อยู่โดยที่ไม่ต้องเสียแม้กระทั่งค่าเช่าแต่มนุษย์อย่างเราต้องเสียค่าเช่าต้องเสียอะไรต้องหวาดหวั่นและหวาดกลัวคุณคิดว่าพวกนี้จะต้องอยู่แบบนี้ต่อไปหรือเปล่า นะครับถ้าใครในนี้คิดว่ามึงไปรบกวนเขาทำไมปล่อยให้เขาอยู่แบบนี้ละดีแล้วบอกมาได้เลยกดหนึ่งมาได้เลยครับแล้วผมจะหักค้อนผมทิ้งนะครับผมแต่ถึงแม้ว่าจะมีใครก็ตามที่กดหนึ่งแต่ที่รู้ๆความประสงค์ของทุกๆคนณชุมชนนี้เขาไม่ต้องการให้สิ่งเหล่านี้มีอยู่นะครับ ฮึบ อะไรก็ตามนะครับหากมันตั้งอยู่ผิดที่ผิดทางผิดวาระและกาลเทศะผมบอกได้เลยว่าไม่ใช่เช่นกับสิงโตครับทุกๆคนถ้ามันอยู่ในป่านะครับมันจะเป็นยังไงถ้ามันอยู่ในสวนสัตว์มันจะเป็นยังไงมันอาจจะได้รับการประคบประหงมดูแลอย่างดีแม้กระทั่งประถมพยาบาลนะครับแต่ถ้าหากว่าสิงโตตัวนั้นไปเดินเล่นอยู่ในห้างสรรพสินค้าล่ะโอ้ มันจะเป็นยังไงลองคิดกันเล่นๆนะครับผมและสิ่งเหล่านี้ถ้ามันตั้งอยู่ที่อื่นอาจจะมีคนกราบไหว้ขอหวยแต่นี่คือทางเปลี่ยวทางที่มนุษย์ต้องผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เอามันมาตั้งมึงรู้หรือเปล่า ว่าคนที่ผ่านนั้นจะรู้สึกยังไงโอ้ยน่ากลัวมากๆนะครับเด็กชายสมปองถูกปั้นด้วยดินเหนียวซะด้วยใครกันหนอเป็นคนปั้นเด็กชายสมปองขึ้นมานะครับผมเพื่อจุดประสงค์อะไรนะครับเด็กชายสมปองไม่ได้ทำจากเรซินตัวนี้นะครับผมโอ้ ถ้าเอาไปขายตลาดมืดน่าจะประมาณ 1,400 แต่บังเอิญที่วันนี้เป็นกูสลึงหนึ่งกูก็ไม่เอา โอ้เด็กชายสมปอง part 2ก็มานะครับผมสองตัวถูกปั้นด้วยดินคุณคิดว่ามันดีหรือเปล่าถ้ามันดีมันจะมาอยู่อย่างนี้หรือเปล่าครับถ้ามันดีเจ้าของมันจะปล่อยให้มันกำพร้าหรือไม่นะครับผมเพราะฉะนั้นเด็กชายสมปองเอ๋ยธรณีนี่นี้เป็นพยานเราก็สิทธิ์มีอาจารย์หนึ่งบ้าง มาแล้วโอ้ยแข็งด้วยนี่แข็งเหรอเอาแล้ว เรียบร้อยล้มโต๊ะ ที่เหลือเดี๋ยวยาวหลังไมค์นะครับรูปจับด้วยรูปน้ำจับด้วยน้ำอะไรที่ไม่ใช่จำเป็นต้อง delete ออกหุยเหมือนเจอกับอะไรบางอย่างครับผมอิซาเบล่ามาอยู่อะไรตรงนี้เจ้าช่างเก่าเสียเหลือเกินอะไรเอ่ยคืออะไรณบริเวณทางเดินตรงนี้ผมทำความเข้าใจก่อนนะครับบริเวณทางเดินตรงนี้ไม่นับข้างหน้านะครับผมไม่มีใครไหว้อะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องดราม่านะทุกๆคนและก็ไม่มีใครอยากให้สิ่งเหล่านี้ดำรงอยู่ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้น CF ไปเลยดีกว่าไหมนะครับนี่อีกอ๋อเจ้าเข้าเมาแมนนะครับผม อ๋อเจ้ามานี่นะครับผิดที่ผิดทางนะครับหากสิ่งเหล่านี้อยู่ตามศาลให้เป็นเรื่องเป็นราวหากสิ่งเหล่านี้อยู่ที่วัดนะครับแน่นอนมีคนไหว้มีคนขอหวยมีคนไปคุยเพื่อแก้เหงาแน่ๆนะครับแต่ไม่ใช่ณจุดนี้นะครับผมโอ้ใช้ได้เลยนะอ๋อเจ้าเข้าเมาแมน นะครับ ได้แล้วสาเหตุผมชอบสีมันนะครับผมจะเอามันมาประดับไอ้สองของผมนะครับไหนอ๋อลืมไปไม่รอดไม่รอดนะครับไม่มีใครแม้แต่คนเดียวอยากให้สิ่งเหล่านี้อยู่ณจุดนี้นะครับผมนะ ล้มโต๊ะ ข้างในไม่ต่ำกว่าไม่ได้นับนะแต่ที่แน่ๆเยอะมากๆครับผมนะหนึ่งความรุนแรงอาจจะทำให้อะไรๆมันดีขึ้นก็ได้นะครับจั่วคู่สู้ซ่านะครับผมหมดเวลาของเจ้าแล้วจั่วคู่สู้ซ่า เอาละมึงเอ้ย กูรวยแล้ว กูเจอทอง10 บาทเอาละมึงเอ้ย รวยกว่านี้คงไม่มีนะครับผมทุกท่านครับ ผมเจอกับอิซาเบล่าครับผม และอิซาเบล่าก็เก่ามากๆนะครับผมตัวนี้เก่าจริงนะครับแสงไฟอาจจะทำให้มันดูใหม่ไม่น่าจะต่ำกว่า20 ปีแล้วน่าจะเป็นคนทรงเจ้านะครับหรือตำหนักหมอผีหรือใครสักคนหนึ่งนะครับหรือกลุ่มคนเหล่านั้นนำสิ่งเหล่านี้มาวางเพื่อให้เกิดความเสื่อมกับเส้นทางนะครับผมที่มีเจ้าของนะครับผืนดินผืนนี้100 กว่าไร่ไร่หนึ่งบอกตรงๆหลายล้านนะครับผมมีเจ้าของเจ้าของเขาคงไม่ปลื้มนะครับผมที่จะให้มี วัตถุอะไรบางอย่าง หรืออาถรรพ์หรือเรื่องบ้าๆมาอยู่ตรงนี้แน่ๆนะครับถ้าคุณเป็นเจ้าของที่ดินคุณอยากจะให้มีสิ่งเหล่านี้นะครับอยู่ณจุดนี้หรือไม่นะครับผมคุณคือผู้ตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างการกระทำของผมนะครับมีนัยยะมีเหตุและมีผลเสมอมีเป้าหมายและวัตถุประสงค์ทำตามลำดับจับด้วยเหตุผลและดลให้เกิดประโยชน์นั่นเอง3 2 1เรียบร้อยและแล้วขากรรไกรล่างเจ้าอยู่ใส ทุกนัยยะนะครับที่คุณเห็นที่แฝงไว้ด้วยความรุนแรงนั้นมีเหตุและผลเสมอ บนโลกของความเป็นจริงไหนไอ้สองกูอยู่ไหนโอ้ มียันเทพเจ้าโพไซดอนเลยนะครับตอนนี้นะครับผมโอ้โหน่าสักการะอย่างยิ่งนะครับไอ้สอง ทำไมมึงไม่เหมือนค้อนทอวะขว้างไปแล้วก็กลับมาได้สองลูกรัก มาสักไกลเลยอย่าทิ้งพ่อไปไอ้สองบอกไอ้เหี้ยมึงโง่เอง ทุกคนครับผม อ๋อ โอ้โหเหี้ยท่านี้แม่งเหมือนหน้าปกเรื่องชอแชงเลยนะครับนะ ทุกคนครับหากคุณมองด้วยตาเนื้อนะครับตรงนี้คุณเห็นอะไรหากเรามองด้วยตาเนื้อนะครับผมเราเห็นความเก่าเราเห็นศาลรกร้างเราเห็นหลายๆสิ่งที่ไม่มีใครเอาแต่บางคนเขาเอามาให้คนที่ไม่ต้องการ นะครับผมนี่คือการมองด้วยตาเนื้อแต่ถ้าคุณมองให้ลึกไปกว่านั้นคุณเห็นอะไรครับทุกๆคนสิ่งที่ผมเห็นผู้คนที่ต้องผ่านด้วยความหวาดระแวงหวาดวิตกหวาดกังวลและจิตตกแบบสุดๆนะครับผมเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณลุงคุณป้าพี่ๆน้องๆเขาถึงบอกว่าไม่มีใครกล้าผ่านแล้วทุกๆคนที่ผ่านมักจะเจอกับอะไรที่โอ้ น่าชวนขนหัวลุกยิ่งนัก เพราะฉะนั้นไม่ต้องเถียงกันผีมีผีไม่มีผีมีผีไม่มีช่างแม่งนะครับผีมีผีไม่มีไม่สำคัญเท่าขี้ไม่ล้างตูด3วันมีไม่มีไม่สำคัญแต่ที่แน่ๆวันนี้ไม่มีใครต้องการให้สิ่งเหล่านี้มีอยู่ที่นี่นะครับไปไอ้สองโอ้และแล้วเจ้าก็กลับมาหาพ่ออีกหนึ่งครั้ง9โล9ขีดนะครับเอาตรงไหนก่อนลูกเลือกเลยนะลูกเลือกเลยอะไรนะลูกเหรออ๋อโอเคสองบอกชอบสีขาวนะครับผม ชอบเหมือนพ่อเลยไปเลยลูกพ่อ เรียบร้อยอุ้ยแข็งมากนะครับผม แข็งมากครับ <coughs> เรียบร้อยครับ สไตล์ ผมเจอกับอิซาเบลล่าแต่ตัวนี้หัวมันหายไปแล้วเหมือนมีคนมาก่อนหน้าผมไม่เป็นไรงั้นกูขอข้อมือซ้ายนะครับรูปจับด้วยรูปน้ำจับด้วยน้ำ คำไหนคำนั้นข้อมือข้างซ้ายของเจ้าเป็นของข้าส่วนตัวและหัวใจของเจ้านั้นโอ้มีลงยันด้วย ไป มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะถ้าผมเล่นผมก็เล่นนะครับผมถ้าผมจริงผมก็จริงแต่อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับความกลัวของผู้คนผมจะไม่เล่นนะครับเพราะฉะนั้นการทำลายในสิ่งหนึ่งอาจจะทำให้อีกสิ่งหนึ่งดีขึ้นก็ได้ เรียบร้อย สไตล์ ล้มโต๊ะนะครับ ลาลับ ชั่วนิรันดร์ ส่วนที่เหลือนะครับผมจะขยี้ให้เละอาจจะมีอะไรที่ซุกซ่อนอยู่ในนี้มากกว่าที่คุณเห็นนะครับผมแต่เนื่องจากว่าหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่เหมาะที่จะนำเสนอเพราะเนื้อหาของความรุนแรงนั้นเราขอเซ็นเซอร์ดีกว่า เอาเท่าที่เอาได้นะครับผมลิขิตเป็นของฟ้าชะตาเป็นของคนกำลังใจอยู่ข้างหลังความหวังอยู่ข้างหน้ากลัวหรือกล้าอยู่ที่ใจลูกผู้ชายนะครับไม่ได้วัดกันที่ความรุนแรงแต่อย่างใดแต่วัดกันที่ลูกบ้าของใครจะมีประโยชน์มากกว่ากันมนุษย์ที่เป็นเพื่อนของพวกเราคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาน้องๆพี่ๆหลานๆไม่ต่ำกว่า 20-30 คนผ่านเส้นนี้ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปนะครับผมทุกการกระทำที่ใช้ความรุนแรงแต่อยากให้มองเข้าไปให้ลึกว่านัยยะของมันแท้จริงแล้วคืออะไรกันแน่ สีแม่งได้เลย นะ ไอ้สองอยากได้ใช่ไหม ได้ลูกพ่อพ่อจัดให้ นะครับ ตอนนี้ ไอ้สองก็ต้องได้ของขวัญนะครับนะ คนที่เหนื่อยนะครับคนที่ทำงานก็ต้องได้รับ นะครับสิ่งตอบแทนนะครับผม งั้นพ่อจะแต่งเจ้าให้สวยงาม เรียบร้อยชอบไหม <laughs> เดี๋ยวเราเมาส์กันทั้งคืนแน่ไอ้สองเอ๋ย น่ารักไหมครับ นี่ เก๋ซะไม่มีอ่ะ <laughs>